จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะคะทางเราขอแนะนำการคำนวณสูตรให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะ ทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นสำหรับเดินหลักสิบและหน่วยบนนะคะท่านผู้ชม เลขเด่นของเรานะคะจะเดินมาในตำแหน่งของหลักสิบและหน่วยบนนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะใน ในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะท่านผู้ชมยังไงก็สำหรับการคำนวณสูตรของเรานะคะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับสูตรที่แนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบในวันนี้นะคะเดินหลักสิบและหน่วยบนนะคะท่านผู้ชมเป็นแนวทางใหม่นะคะ เรามาทำการคำนวณโดยกันนะคะท่านผู้ชมว่าสำหรับเลขเด่นของเรานะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะท่านผู้ชมสำหรับสูตรนะคะเอาหลักสิบล่างสองครั้งนะคะบวกหลักหน่วยล่างนะคะบวกสองบวกหนึ่งนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ เรามาเริ่มการคำนวณด้วยกันนะคะว่าเลขเด่นนะคะของเรานะคะสำหรับงวดนี้มีตัวเลขเด่นอะไรบ้าง หลักสิบล่างสองครั้งนะคะแปดคูณสอง สิบหก สิบหกบวกแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ได้เลขเด่นสี่นะคะ สี่บวกสองนะคะได้หก หกบวกหนึ่งนะคะได้เจ็ดสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกเก้าเก้าเจ็ด สำหรับการคำนวณเลขเด่นเดินหลักสิบและหน่วยบนในงวดนี้นะคะคำนวณได้เลขสี่เลขหกและเลขเจ็ดผลออกนะคะสามตัวบนเก้าเก้าเจ็ดเพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นที่คำนวณได้ในงวดนี้นะคะเข้าตัวเลขเด่นเลขเจ็ดนะคะ เลขเจ็ดในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนตามสูตรนะคะ สามตัวบนออกเก้าเก้าเจ็ด สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักสิบล่างสองครั้งเก้าคูณสอง สิบแปด สิบแปดบวกแปดนะคะยี่สิบหก ยี่สิบหกได้เลขเด่นหกนะคะหกบวกสองนะคะได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้าสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกศูนย์แปดสาม สำหรับการคำนวณเลขเด่นเดินหลักสิบและหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขหกเลขแปดและเลขเก้าผลออกสามตัวบนศูนย์แปดสามเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขแปดนะคะเลขแปดในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตรนะคะสามตัวบนออกศูนย์แปดสาม เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักสิบล่างสองครั้งห้าคูณสองได้สิบ สิบบวกเจ็ด สิบเจ็ด สิบเจ็ดได้เลขเด่นเจ็ดนะคะ เจ็ดบวกสองนะคะได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบได้เลขศูนย์สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมาสามตัวบนนะคะออกแปดเก้าสาม การคำนวณเลขเด่นเดินหลักสิบและหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขเจ็ดเลขเก้าและเลขศูนย์ผลออกสามตัวบนแปดเก้าสามเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้ เข้าตัวเลขเด่นเลขเก้านะคะเลขเก้าในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตรสามตัวบนนะคะออกแปดเก้าสามนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักสิบล่างสองครั้งห้าคูณสองได้สิบ สิบบวกเก้า สิบเก้า สิบเก้าได้เลขเด่นเก้านะคะเก้าบวกสองนะคะได้สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งนะคะได้สองสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกศูนย์ห้าหนึ่ง สำหรับการคำนวณเลขเด่นเดินหลักสิบและหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขเก้าเลขหนึ่งและเลขสองผลออกสามตัวบนศูนย์ห้าหนึ่งเพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นเดินหลักสิบและหน่วยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขหนึ่งนะคะ เลขหนึ่งในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนตามสูตรสามตัวบนออกศูนย์ห้าหนึ่ง เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักสิบล่างสองครั้งสามคูณสองได้หก หกบวกแปด สิบสี่ สิบสี่ได้เลขเด่นสี่นะคะ สี่บวกสองนะคะได้หก หกบวกหนึ่งนะคะได้เจ็ดสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสี่ศูนย์สี่ สำหรับการคำนวณเลขเด่นเดินหลักสิบและหน่วยบนในงวดนี้นะคะคำนวณได้เลขสี่เลขหกและเลขเจ็ดผลออกสามตัวบนสี่ศูนย์สี่เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสี่นะคะ เลขสี่ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนตามสูตรนะคะสามตัวบนออกสี่ศูนย์สี่นะคะ สำหรับตัวเลขเด่นสี่นี้คืองวดวันที่สิบหก ขออภัยนะคะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขเด่นสี่นี้นะคะคืองวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมตัวเลขเด่นเลขสี่นะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนตามสูตรนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะท่านผู้ชมสำหรับการคำนวณสูตรของเราในวันนี้นะคะเดินหลักสิบและหน่วยบนนะคะทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักสิบล่างสองครั้งนะคะสี่คูณสองได้แปด แปดบวกศูนย์นะคะก็ได้แปดได้เลขเด่นแปดนะคะแปดบวกสองนะคะได้สิบได้เลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งนะคะได้หนึ่งสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม แนวทางการคำนวณสูตรเดินหลักสิบและหน่วยบนของเราในวันนี้นะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้ตัวเลขเด่นตัวเลขเด่นมาแล้วนะคะเลขแปดเลขศูนย์และเลขหนึ่งนะคะท่านผู้ชมสำหรับเลขเด่นเดินหลักสิบและหน่วยบนในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนนี้ทางเราคำนวณได้ตัวเลขเด่นมาแล้วนะคะเลขแปดเลขศูนย์และเลขหนึ่งนะคะท่านผู้ชมยังไงก็ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นด้วยกันนะคะ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ